พรรค ก้าวไกลช่วยอธิบายด้วยว่าทำไมหัวหน้าพรรคของคุณโกหกต่อสื่อมวลชนล่ะครับต่อประชาชนครับในเรื่องประวัติของตัวเองขอบคุณครับ
โอเค เมื่อกี้นี้คุณหมออ๋องจะตอบประเด็นไหนครับ
ครับ ก็ อันนี้ก็ต้องเรียนนะเราคุยเรื่องนี้กันมา5 ปีแล้วและจริงๆการที่ผมต้องพูดถึงคุณประยุทธ์อย่างตรงไปตรงมาเพราะคุณประยุทธ์ไม่เคยโผล่มาที่เวทีดีเบตเลย
ตอบเลยครับว่าฟังนะครับตอบเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ ผมยังพูดไม่จบนะ ผมยังพูดไม่จบนะครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะไม่มาในเวทีดีเบตมันเป็นสิทธิ์ของเขา
คนที่จะเสนอ
แป๊บนึงครับ
ทุกคนมีสิทธิ์นะครับที่จะ
หน้า
แป๊บนึงครับท่านครับท่านบุญยอดสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวให้ทางนี้พูดจบแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านพูดครับสักครู่เดียวครับ
มาหรือไม่มา
คนที่จะเสนอหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่มีแม้แต่ปัญญาจะมาตอบคำถามประชาชน
สักครู่เดียว
ไม่มีแม้แต่ปัญญาจะมาเจอเด็กอย่างผม คนอย่างนี้ ผมคิดว่าไม่ใช่กติกาแฟร์เกมครับเขาอยู่แต่ระบบอำนาจนิยมจนไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ อาจารย์บุญยอดก็เหนื่อยที่ต้องอธิบายพวกผมก็เหนื่อยต้องคุยกับพวกอาจารย์กัน แต่ความเหนื่อยนี้จะหมดไป ถ้าการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้พรรคฝ่ายค้านทั้งหมดจับมือร่วมกันชนะเกิน 300 เป็นต้นไป ไม่ต้องอธิบายกับสวแล้ว ไม่ต้องไปพูดกับคนพวกนั้นแล้วปิดสวิตช์สวและ3ปไปด้วยกันครับจบไม่ต้องอธิบายแล้วครับ
ครับ โอเคครับ คุณบุญยอดครับ เดี๋ยวให้คุณบุญยอดพูดก่อนที่ผมไปท่านอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะไปขอตรงนี้อีกสั้นๆนิดเดียวผมต้องไปประเด็นอื่นประเด็นสุดท้ายนะครับเชิญครับคุณบุญยอดครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ในการเล่นตามกติกานี้ แคนดิเดตพรรคหลายพรรคก็ไม่ได้มาขึ้นเวที นั่นคือข้อเท็จจริง นั่นคือข้อเท็จจริงครับ นะครับ ทุกคนมีวิธีคิดของตัวเองว่าจะมาแล้วมาเจอบรรยากาศมาทะเลาะกับเด็กเพื่ออะไร เพราะวิธีการในการให้เหตุผล ผมว่าก้าวไกลต้องกลับไปทบทวนเหมือนกันว่าเวลาที่จะพูดถึงใครต้องให้เกียรติกัน คุณดูถูกดูแคลนดูหมิ่นทุกครั้ง โดยไม่ให้เกียรติไม่ได้ครับ ในกติกาของการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
ต้องไม่สาดโคลนใคร ไม่ด้อยค่าใคร นะครับ ลองไปทบทวนดูก่อน
ครับ
คุณก็ไม่ตอบคำถามนะครับว่าหัวหน้าพรรคของคุณทำไมโกหกประชาชนครับ
อันนี้คำถาม จะตอบไหมฮะเอาประเด็นสุดท้ายนี่ฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหมอออกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่คุณหมอวรงค์
ขอนิดเดียวครับ ผมขอสักนิดหนึ่งครับ
โก
เดี๋ยวก่อนคุณหมอวรงค์เกี่ยวข้องประเด็นไหนฮะเกี่ยวข้องประเด็นไหน
เกี่ยวกับประเด็นนี้ครับประเด็นเรื่องพวกนี้ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวหน้าพรรค
เรื่องหัวหน้าพรรคโกหกนี่ครับ
โอเคไม่เกี่ยวกับหัวหน้าพรรคผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมแบบหรือยังไง
ผมเข้าใจว่า
แป๊บนึงฮะคุณหมอวรงค์แป๊บนึงนะฮะเชิญ
มันก็มีข่าวลือ2อย่างนะครับว่าหัวหน้าพรรคผมโกหกอันแรกก็คือเขาไม่ได้เป็นอะไรกับแอปทักษะออนนะฮะ ประเด็นที่สอง ก็คือพ่อเขาตาย และเขาไปงานศพพ่อไม่ทันแต่ก็มีเพื่อนพ่ออะไรก็ไม่รู้ฮะ มายืนยันว่าคุณไม่ได้มางานศพผมพูดตรงๆนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งความร้อนแรงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดีเบตนโยบาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำก็ได้แต่เอาเรื่องสกปรกพวกนี้แหละครับมาทำให้เราเสียสมาธิเรื่องนี้ไม่กระทบกับพวกเราเลยครับ ถ้าคิดว่าหัวหน้าพรรคผมโกหกก็ไปฟ้องเอาครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่คูหาเลือกตั้งครับ
โอเค ขอบคุณนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตไปต่อคุณหมอสั้นๆครับเดี๋ยวผมจะขอประเด็นสุดท้ายแล้วครับคุณหมอสั้นๆครับเชิญครับ
พี่น้องที่รักทุกท่านครับนี่คือบทพิสูจน์ของความเป็นนักประชาธิปไตยครับ เวลาตัวเองโกหกถูกจับผิดก็กล่าวหาว่าเป็นเรื่องสกปรกเห็นไหมครับ และผมบอกพี่น้องนะครับว่า ยังมีการโกหกประชาชนอีกบางสิ่งบางอย่างที่พี่น้องไม่ทราบ มีหัวหน้าพรรคบางคนถูกไล่ออกจากงานครับพี่น้องนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ผมได้รับว่ามีหัวหน้าพรรคบางคนที่ว่ากระแสร้อนแรงถูกไล่ออกจากงานที่พี่น้องไม่รู้เรื่องไปสืบดูครับพี่น้องครับ และผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าในระบอบประชาธิปไตยเราเคารพความเห็นต่าง เราเห็นต่างกันเราเคารพซึ่งกันและกัน น้องๆพูดผมก็รับฟัง ผมพูดผมก็ต้องการให้น้องๆรับฟังเพราะผมมีความหวังดีต่ออนาคตที่ดีของน้องๆฮะ ย้ำเหมือนเดิมว่าวันนี้ไม่รักหมอวรงค์ไม่เป็นไรวันหนึ่งเจอหมอวรงค์ทำงานแล้วน้องจะรักเองครับพี่น้อง
ขอบคุณครับคุณหมอวรงค์ครับ